นี่เป็นหญ้าหลากหลายสายพันธุ์ที่ทำการปลูกแซมไว้ด้วยกัน ซึ่งเป็นของนางทองศรีหาวิโรธหรือแม่แต๋วชาวบ้านวังไผ่ตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามโดยเน้นปลูกไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์เช่นโคกระบือเพื่อแบ่งเบาภาระในการออกไปตระเวนหาเกี่ยวหญ้าทางไกลหรือว่าลดรายจ่ายในการซื้ออาหารสัตว์ได้เป็นอย่างดีแถมปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ยาวนานและสามารถนำไปขยายพันธุ์ปลูกเพิ่มได้ไม่จำกัด โดยคุณแม่แต๋วชาวบ้านวังไผ่บอกว่าหญ้าที่ตนเองนำมาปลูกไว้เลี้ยงสัตว์แรกๆไปขอพันธุ์มาจากเพื่อนบ้านและก็นำมาปลูกไว้ตามสวนและพื้นที่ว่างเปล่าโดยนำมาปักลงดินไว้และแรกๆก็รดน้ำธรรมดาจากนั้นก็ปล่อยให้เจริญเติบโตเองตามธรรมชาติแทบไม่ต้องดูแลอะไรมากมายอีกอย่างปลูกไว้ไม่นานหญ้าก็เริ่มขยายแตกใบและก็ก่อเพิ่มมากขึ้นปัจจุบันตนเองก็เลี้ยงวัวไว้จำนวนสองตัวแม่ลูกก็มีหญ้าเพียงพอสำหรับให้วัวกินทั้งสามเวลาโดยไม่ต้องไปหาหญ้าในที่ไกลๆหรือซื้ออาหารเลี้ยงสัตว์ให้สิ้นเปลืองแถมมีพันธุ์หญ้าไว้สำหรับปลูกขยายเพิ่มในปีต่อๆไปด้วยครับ
อ๋อ คือพันธุ์หญ้านี่ไปขอนำเพิ่น
จ้ะขอนำผู้เพิ่นเอามาก่อนนั่นล่ะ
อ๋อ
จ้ะ
แล้วก็เราก็เอามาเหน็บ
จ้ะ
บัดนี้บัดนี้ก็
มันก็แพร่ออก
แพร่ อันนี้คือแพร่เองแม่นบ่ครับ
จ้ะ
อ๋อ ก็คือปีต่อไปก็เราบ่ได้ไปหาพันธุ์มายากเลย
จ้ะคันน้ำท่วมก็หาคือเก่า
อืม แต่ว่าก็หาบ่ยากแม่นบ่ครับ
จ้ะ
ครับ เห็นหลายหลายพันธุ์นี่มีพันธุ์หยังแหน่แม่
จากยายบ่รู้จักหยา
หามาปลูกอย่างเดียว
จ้ะ
โอ้ ครับ
ปลูกนำเพิ่นก็ขอเพิ่นเพิ่นเอามาจั่งซี้ก็ขอเพิ่น
ครับ ปลูกยากบ่ปลูกหญ้า
ปลูกง่ายอยู่ค่ะ
รดน้ำซุมื้อบ่คือเห็นงามแท้
ก็ผู้เพิ่นเพิ่นอันนั้นเพิ่นก็เอาเคียงหดของยายยายบ่ได้หดแล้ว
ของแม่
ยายปล่อยธรรมชาติ
ของแม่บ่ได้รดเลย
จ้ะ
ปล่อยให้เขางามเอง
จ้ะงัวก็เลี้ยงหลายบ่ได้เลี้ยง้แม่เดียว
โอ ครับ
คันพอขายก็ขายออกไป
ครับ ตอนนี้ของเรามีจักตัว
มีตัวหนึ่งแม่กับลูก
แม่กับลูก
จ้ะ
ก็คือตรงนี้ก็คือเราสิบ่ได้ไปหาหญ้าไกล
จ้ะ
เอาไว้เป็นพันธุ์นำ แล้วก็
จ้ะ
ให้งัวกินนำ
จ้ะจ้ะ
ให้กินดู๋บ่แม่หญ้าเราอยู่
ให้กินดูอยู่ให้กินเต็มอิ่มพู้นแหล้ว
โอ้ มื้อละหลายหอบอยู่บ่
มื้อละ สามหอบสี่หอบพู้นแหล้ว
โอ้ <laughs> หลายหลาย
เทิงเฟียงพร้อมเฟียงก็อัดไว้เด้
ครับ อืม แต่อยู่นี่ก็ถือว่าเพียงพออยู่แม่นบ่
จ้ะ
สำหรับแม่กับลูก
จ้ะพออยู่
อ๋อ
ก็เกี่ยวน้ำหน้าอีก
ครับ ครับ อ๋อ ก็ถือว่าดีเนาะ
จ้ะ